แล้วก็ถล่มไปหลายพื้นที่ของมณฑลเจียงซูครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจชาวสวนชัวร์เดะเดะบริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กความสุขของเบลล่า ไทยเดทพื้นที่ของเด็ดของคนไทยที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ Toyota Fortuner Signature of Excellence
หกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีหน้าจอทีวีฮะคดีสุดสะเทือนขวัญสลดใจเหตุการณ์ฆ่าโบกปูนลูกเมื่อวานนี้นำเสนอแค่นี้ฮะแค่คำว่าฆ่าโบกปูนลูกวัยสองขวบอันนี้มันทำร้ายหัวใจแล้วแต่พอย้อนประวัติไปไอ้คนฆ่าชื่อว่าไอ้เอ็ม
อืม ครับ อืม
ไม่ธรรมดาครับประวัติมันยิ่งกว่าฆ่าโบกปูนลูกเพราะนั่นคือศพล่าสุดแปลสิ
หือ
แปล
เฮ้ย
แสดงมีก่อน
คือย้อนไป
มีศพก่อนหน้านี้
หน้านี
มีศพที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งและหนึ่งถึงห้าคือลูกของเอ็มทั้งหมด
้ ฮะ ฆ่าเด็กห้า
ห้า
ฆ่า
คน
ศพ
เด็กและฆ่าลูกของตัวเอง
โอ้โฮ
เอ็มเนี่ยมีเมียสี่คนมีลูกสิบคนแล้วมันฆ่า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 
อืม
ทำไมอ่ะ
ฆ่าลูกห้าคน
มันไม่อยากเลี้ยงเหรอคะ
อาการของมันคือมันแพ้เสียงเด็กร้อง
ว้า
ฮะ
ร้องร้องร้องฆ่า
แล้วมันมีลูกทำไม
โอ้โห
และสั่งเมียเอาไปเอาไปทิ้งเอาไปฝัง
อะ? โอ้โฮ
แล้วเมียก็ไปทิ้งจริงๆ
เอาไปทิ้งเอาไปฝังเมียกลัวโดนบังคับบางคนเขากลัว
อืม
บางคนเออกูก็ร่วมไม้ร่วมมือกับมันเหตุการณ์นี้สถานหัวใจคนไทยเหลือเกินจริงๆคือจะเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องได้ไหมไม่ได้ไม่เกี่ยวกันมันคนละแบบกันกับ
อืม
ค่ะ
ฆาตกรต่อเนื่องแต่นี่คืออาการที่ผิดปกติลูกสิบมันฆ่าไปครึ่งหนึ่งเมื่อวานนี้คือวันก่อนนะคุมตัวได้จับไปดำเนินคดีสอบสวนสอบปากคำไประหว่างหิ้วมาสอบมันยังตอบบ้างไม่ตอบบ้างอาการสีหน้าเศร้าๆบ้างไม่ค่อยมีพยักหน้าเสียใจไหมไม่ค่อยมีครับกับ
อืม อืม
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูบรรยากาศแล้ว
ที่เราทำมากจริงคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกตกใจมากๆห้าคนนี่คือสรุปว่าตัวเลขนิ่งเท่านี้ใช่ไหม
อำมหิตมาก เท่านี้
จะไม่มีมารับสารภาพเพิ่มให้เราได้ใจสั่นกันอีกแล้วใช่ไหม
ต้องเค้นต้องสอบปากคำมัน
เออ
ไม่งั้นมันก็ไม่ยอมรับมันยอมรับแค่แค่ศพสุดท้ายศพเดียว
โอ้โหแล้วคือไปทำหน้าทำตามาเพื่อมามีเมียใหม่เพิ่มแล้วก็ฆ่าลูกแบบนั้นเหรอคะเรื่องนี้สังคมกำลังให้ความสนใจเลยเดี๋ยวเราจะติดตามถ้ามีรายละเอียดความคืบหน้าเพิ่มเติมในคดีนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะพักกันครู่หนึ่งค่ะแล้วช่วงหน้าจะพามาดูตำรวจไทยไม่มีแผ่วไม่มีพักเลยล่าสุดมีเรื่องราวของคดีความเกิดขึ้นและกลายเป็นว่าเขามีหลักฐาน
ครับ
อืม
ว่าตำรวจเนี่ยจะขอเรียกรับเงินโดยบอกว่าเงินที่ได้ส่งนายบอกชัดเจนเลยว่านายเขาเป็นใครนี่
โอ๊ยเป็นปึกเลย
ปึกเบ้อเริ่มเลยจ้า
บ้านและสวนแฟร์ Living Festival งานแฟร์ที่รวมของแต่งบ้านเยอะที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี จองบูธโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช้ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง เก้าสิบเก้า บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ
Feel the drive.
Romancing อิตาลี ยี่สิบสามถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะ ฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ ขับเฟอร์รารี่ ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริม รถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อย เขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
คุ้มสุดๆ ในทุก moment กับชุดสุดคุ้มเพียง เก้าสิบเก้า บาท และใหม่ชุดแม็กไก่ทอดที่แมคโดนัลล์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สูตรใหม่ plus กว่าเดิม สกอตรังนกแท้รอยัลโก บี สาม plus plus รังนก และวิตามิน บี สาม เข้าด้วยกัน สูตรใหม่ สูตร บี สาม plus ลองเลย
ซื้อสกอตรังนกแท้ รับสแตมป์สิบห้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้
Honda เอส ยู วี ไปได้ไกล พร้อมลุยทุกเส้นทาง จุทุกความสุข ขับสนุกได้ทุกวัน ฟรีประกันภัยพร้อมดอกเบี้ยพิเศษที่โชว์รูม Honda ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอานโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดโมงสิบสองนาทีค่ะคุณผู้ชมเราเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่พยายามมากๆเลยนะคะที่จะจัดการเรื่องของส่วยเรื่องของการเงินแอบใต้โต๊ะเรียกรับผลประโยชน์กันแต่ว่าล่าสุดเจออีกแล้วเดี๋ยวค่อยพามาติดตามรายละเอียดนะคะแต่อยากจะพาไปถามก่อนว่าปัญหาของการต่อเติมบ้านเคยเจอบ้างไหมส่วนใหญ่เราจะเห็นพวกผู้รับเหมาหนีไป
ฮะ อืม
อืม
ใช่ไหมปัญหาใหญ่ๆเลย
ไม่ไม่จบงาน
ใช่
ใช่แต่ว่าเคยไหมคะคุณผู้ชมที่เขาทำจนจบงานแต่ไม่สวยถูกใจอ่ะ
อืม
นี่ก็มี
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงแปะเออไม่ตรงปกไม่ตรงแบบที่ให้ไว้ครั้งนี้มีนายจ้างคนหนึ่งค่ะจ้างช่างมาต่อเติมหลังคาแล้วไม่ถูกใจหลังจากนั้นมีการปะทะคารมกันหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายไม่เถียงแล้วค่ะคุณผู้ชมเขาจบด้วยลูกปืนค่ะ
เออ